สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ของช่องแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ เช้าวันนี้แหวนจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้แหวนจะพาทุกคนเข้าสวนตัดผักนะคะ เพื่อที่จะไปขายที่ตลาดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปตัดผักขายนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศข้างบ้านนะคะ เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ บรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ก่อนเราจะเข้าสวนตัดผักเราก็จะเอาวัวมาผูกก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
เช้านี้เราก็จะเข้าสวนมาตัดกระเพรานะคะ กระเพราของเราก็จะปลูก โดยการใช้ฟางคลุมดินนะคะ เพื่อป้องกันหญ้าที่จะงอกแซมมาในแปลงกะเพราแล้วก็ป้องกันความชื้นนะคะ จะระเหยไปในอากาศนะคะ ปิดฟางเพื่อเก็บความชื้นไว้ในดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรากำละห้าบาทนะคะ ได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักสาระแหน่นะคะ เราก็จะมาตัดสาระแหน่ อันนี้ก็จะเป็นผักสาระแหน่กำละห้าบาทเหมือนเดิมนะคะ ถอนผักชีนะคะ ผักชี สวยแค่มุมนี้มุมเดียวนะคะ พอมามุมนี้มีแต่หญ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักโขมแต่ก็กินได้อยู่นะคะ เราก็จะถอนไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ พอจะได้ค่ากับข้าวนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนผักไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักชีไทยนะคะ เมื่อกี้เป็นแปลงผักชีลาว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาตัดผักสลัดนะคะ อันนี้เป็นผักสลัดกรีนโค้ดนะคะ ผักสลัดหน้าร้อน ต้นจะแคระเกร็น ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็พอได้ขายอยู่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กนะคะ ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันแต่ก็พอได้ขายอยู่นะคะ ปิดยัง กรีนโอ๊คค่ะ ได้ดิ นี่อะไรอย่าง
อ๋อ
ผักไม่สวยแต่ก็ได้อยู่นะคะ ผัก แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ